ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NKR นะคะทุกคน วันนี้เรามีหนังเรื่องหนึ่งจะมาสปอยให้ฟังกันค่ะ ซึ่งนั่นก็คือเรื่อง The Cellar ห้องใต้ดินมรณะ แค่ชื่อเรื่องเนี่ยก็แอบหลอนแล้วใช่ไหมคะ แล้วหนังเนี่ยจะลุ้นระทึกหวาดผวาน่ากลัวขนาดไหนตามไปชมกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะคะ เปิดเรื่องมาที่ครอบครัวของไบอัน ตัวเขาเพิ่งซื้อบ้านหลังใหญ่หลังนี้ เพื่อให้ครอบครัวเนี่ยได้มีชีวิตที่ดีขึ้น และอยู่อย่างมีความสุข แต่ว่าแอลลี่ลูกสาวของเขาเนี่ยดูจะไม่ค่อยชอบบ้านหลังนี้สักเท่าไหร่ เพราะนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอไม่ได้เจอกับเพื่อนๆ แล้วบ้านหลังนี้ก็ทั้งเก่าและโทรมมากๆ แล้วก็ยังมีภาพของเจ้าของบ้านคนเก่า ติดอยู่เต็มไปหมด รวมถึงสัญลักษณ์แปลกๆบางอย่าง ขณะที่ไบอันพาลูกๆสำรวจห้องใต้ดิน จู่ๆประตูมันก็ปิดเองทำให้แอลลี่โดนขังไว้ข้างใน ไบอันผู้เป็นพ่อ พยายามจะหมุนลูกบิด แต่ดูเหมือนว่าลูกบิดมันจะเสีย ด้านแอลลี่ที่ติดอยู่ข้างในนั้นก็เริ่มใจคอไม่ดี เธอรู้สึกถึงบางอย่างแปลกๆ ที่กำลังคืบคลานมาจากทางบันไดห้องใต้ดิน เธอทั้งทุบประตูแล้วก็ทั้งตะโกน บอกให้ช่วยเธอออกไป เมื่อไบอันเปิดประตูออกมาได้ เธอก็ออกมาชักสีหน้าใส่ด้วยความที่ไม่พอใจ เธอไม่อยากอยู่บ้านแปลกๆหลังนี้ คิล่าผู้เป็นแม่ก็ได้เข้ามาบอกลูกสาวว่าช่วยดูแลสตีฟด้วย เพราะว่าคืนนี้พ่อกับแม่นั้นจะต้องกลับไปที่ออฟฟิศเพื่อจะไปเคลียร์เรื่องงาน แอลลี่ เธอโอดโอยเพราะว่ายังไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงพาเธอย้ายมาอยู่ที่นี่ และเรื่องที่เธอไม่พอใจอย่างมากเลย เธอก็ถูกทิ้งให้เฝ้าบ้านคนเดียวในการย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้คืนแรกอีกด้วยตัดภาพไปที่ไบอันแล้วก็คีล่า ทั้งสองคนเนี่ยเข้ามาในออฟฟิศแล้วก็วางแผนการตลาดอย่างเคร่งเครียด พวกเขาตั้งใจที่จะปั้นโซฟีอินฟลูเอนเซอร์สาว ให้มีชีวิตที่ป๊อปขึ้น เพื่อจะเป็นเครื่องมือการตลาดของเขา จากนั้นฉากก็ตัดไปที่บ้านของพวกเขาค่ะ เจ้าสตีฟนั้นก็เล่นซนแกล้งพี่สาวจนแอลลี่อารมณ์เสีย สตีฟบอกกับพี่สาวว่าเขาเจอหัวกะโหลกอันนี้ในห้องเก็บของ ทั้งสองก็ยังเจอเครื่องเล่นแผ่นเสียงเก่าๆ มันเป็นเสียงบันทึกสมการของอะไรบางอย่าง จากนั้นแอลลี่ไล่ให้น้องชายไปเข้านอน ต่อมาขณะที่แอลลี่นั่งดูทีวีอย่างสบายใจ ลมประหลาดก็ได้พัดเข้ามาจากห้องใต้ดิน จู่ๆไฟที่บ้านก็ได้ดับลง แอลลี่ก็เลยโทรหาแม่ด้วยความกังวล แม่ก็เลยบอกให้เธอเนี่ยไปสับคัตเอาท์ที่ห้องใต้ดิน แต่แอลลี่ก็ปฏิเสธเสียงแข็งค่ะ เธอจะไม่ยอมลงไปที่ชั้นใต้ดินอย่างแน่นอน แต่แม่ก็ขอร้องให้เธอทำเพื่อน้องชาย แม่จะอยู่คุยกับลูกในสายด้วย บันไดมันมีแค่สิบขั้นเอง ค่อยๆก้าวทีละขั้น แอลลี่ก็เลยข่มความกลัวเอาไว้ แล้วตัดสินใจค่อยๆเดินลงไปทีละขั้น เธอสั่นผวาตลอดเวลา เพราะรู้สึกถึงอะไรแปลกๆบางอย่าง แม่ก็เลยพูดปลอบใจเธอ แล้วก็บอกว่าอีกนิดเดียวลูกทำได้แน่นอน คีล่าได้ยินเสียงของลูกสาว พอนับขั้นบันไดถึงขั้นที่สิบ คีล่าก็รู้สึกโล่งใจ แต่จู่ๆเสียงของแอลลี่ก็เปลี่ยนไป และยังคงนับเลขต่อไปเรื่อยๆคีล่าก็รู้สึกทันทีว่ามันผิดปกติแน่นอนทั้งสองคนเนี่ยก็เลยรีบบึ่งรถกลับมาที่บ้านแล้วก็ตามหาลูกสาวที่ห้องใต้ดินแต่พวกเขาก็หาแอลลี่ไม่เจอพ่อแม่แล้วก็ลูกชายช่วยกันตามหาพี่สาวที่หายตัวไปรอบๆบ้านแต่ก็ไม่เจออะไรเลยด้วยความกังวลกระวายใจที่ลูกสาวเนี่ยหายตัวไปเขาก็ได้แจ้งกับตำรวจค่ะทางด้านของตำรวจก็คาดว่าแอลลี่เนี่ยอาจจะแค่หนีออกจากบ้านเดี๋ยวก็คงกลับมาเองคีล่าก็รู้สึกผิดที่ไม่สามารถปกป้องลูกสาวได้แต่มาที่ตอนเช้าทุกคนก็เริ่มค้นหากันในป่าที่อยู่ในละแวกนั้นแต่ก็ไม่เจอวี่แววเลยคีล่าก็รู้สึกว่าลูกสาวเนี่ยไม่ได้หนีออกจากบ้านมันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าเสียงในสายตอนนับเลขนั้นไม่ใช่เสียงพูดของลูกสาวเธอและในวันต่อมาค่ะคีล่าก็ไปประกาศตามหาลูกสาวจนเธอลืมไปรับลูกชายที่โรงเรียนสตีฟก็เริ่มรู้สึกน้อยใจที่แม่สนใจแต่พี่สาวตำรวจก็รายงานว่าจากการเช็คกล้องวงจรปิดและจากการสอบถามจากเพื่อนๆของแอลลี่ก็ไม่พบเบาะแสของแอลลี่เลยคีร่าก็เลยขอร้องให้ตำรวจเนี่ยเช็คสัญญาณมือถืออีกครั้งหนึ่งเพราะเธอเนี่ยเป็นคนคุยกับลูกสาวเป็นคนสุดท้ายแล้วก็มั่นใจว่าจะต้องเกิดอะไรบางอย่างในห้องใต้ดินแน่ๆเพราะเสียงของลูกสาวฟังดูแปลกไปคีร่าก็เลย search หาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังเก่าที่เธอซื้อมาเธอถามลูกชายที่กำลังเล่นโยนบอลอยู่ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นลูกสองคนน่ะทำอะไรกันบ้างสตีฟก็เลยบอกแม่ว่าเรามาเปิดเครื่องเล่นแผ่นเสียงนั้นฟังจนทำให้เธอเอะใจและลงไปสำรวจห้องใต้ดินจนพบว่าที่ข้างบันไดนั้นมีสลักเลขโรมันแล้วก็สมการอะไรบางอย่างอยู่ที่พื้นรวมถึงผนังห้องก็มีภาพน่ากลัวน่ากลัววาดอยู่ด้วยจากนั้นตำรวจก็เลยเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ได้ผลสรุปว่ามันเป็นแค่ภาพเก่าสมัยโบราณเท่านั้นและในคืนนั้นคีล่าก็เครียดจนนอนไม่หลับค่ะเธอได้ยินเสียงคนนับเลขเดินลงมาตามทางจนมาถึงห้องใต้ดินเธอก็เลยลงไปสำรวจอีกครั้งเพราะเธอรู้สึกแปลกๆโดยเฉพาะสมการนั่นเธอต้องหาคำตอบให้ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่พอรุ่งเช้าเธอก็เครียดสะสมอย่างต่อเนื่องก็เลยมีปากเสียงเล็กน้อยกับสามีเธอนำอักษรแปลกๆที่อยู่ในประตูบ้านไปให้กับเอลิก้าพนักงานในออฟฟิศดูว่ามันคืออะไรกันแน่เอลิก้าบอกว่ามันคือภาษาฮีบรูเอามาเรียงกันแล้วจะได้คำว่าเลเวียอาธานเป็นสัตว์ใต้ทะเลลึกดึกดำบรรพ์ของชาวฮีบรูแต่ไม่รู้ว่ามีนัยยะอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าพอกลับมาถึงบ้านคีล่าก็หาข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ตัวนั้นเธอเปิดแผ่นเสียงฟังสมการแล้วก็เริ่มนับเลขจากนั้นก็มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นของเล่นขยับได้เองประตูหลังกำแพงเปิดออกเองจู่ๆสตีฟก็มีอาการเหม่อลุกขึ้นนับเลขราวกับว่าตกอยู่ในภวังค์โชคดีที่ว่าคีล่าได้ยินเสียงแล้วก็เข้ามาเรียกลูกชายไว้ได้ทันและในดึกคืนนั้นคีล่าก็ค้นหาประวัติบ้านจากภาพของชายคนเก่าเจ้าของบ้านหลังนี้เขาชื่อว่าจอห์นพัสซันแล้วก็พบว่าครอบครัวของเขาได้หายตัวไปอย่างลึกลับในบ้านหลังนี้ จากนั้นเขาก็รู้ว่าลูกสาวของครอบครัวนี้ยังคงมีชีวิตอยู่และไม่ได้หายไปแต่อย่างใดแล้วต่อมาลมประหลาดเนี่ยก็พัดออกมาจากห้องใต้ดินทำให้ไฟทั้งบ้านดับลงอีกครั้งเสียงของสตีฟก็ดังมาจากห้องเก็บของคีล่าก็เลยรีบไปตามหาลูกชายทันทีแต่ไม่ว่าทำยังไงประตูก็เปิดไม่ออกกุญแจที่ห้อยอยู่กลับหายไปเธอก็เลยมองลอดผ่านช่องกุญแจเพื่อที่จะดูลูกแต่แล้วเธอก็ต้องผงะออกมาค่ะเพราะเธอได้เจอกับดวงตาที่น่ากลัวที่กำลังจ้องเธออยู่เหมือนกันจู่ๆเธอก็ต้องตกใจมากกว่าเดิมเมื่อสตีฟลูกชายของเธอโผล่มาจากข้างหลังเธอหนุ่มน้อยถามแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นคีร่าก็ไม่ตอบแล้วก็เก็บกุญแจแขวนไว้ที่เดิมก่อนที่จะบอกให้ลูกชายรอตรงนี้เธอทำใจกล้าสู้ผีแล้วก็เดินไปสำรวจที่ห้องใต้ดินจู่ๆลมประหลาดก็พัดมาอีกครั้งมือถือของเธอนั้นหล่นบันไดลงไปแล้วประตูห้องก็ปิดล็อกทันทีคีร่าก็เลยตะโกนให้ลูกชายนั้นเปิดประตูให้หน่อยเพราะว่าตอนนี้เธอน่ะรู้แล้วว่าห้องใต้ดินนั้นน่ะมีอะไรบางอย่างแปลกๆจากนั้นสตีฟก็กำลังจะลากเก้าอี้มาปีนเพื่อเอากุญแจด้วยความลนเลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถเปิดประตูได้เป็นจังหวะเดียวกับที่ไบอันกลับมาจากออฟฟิศพอดีหนุ่มน้อยก็เลยบอกให้พ่อมาช่วยเปิดประตูให้แม่ด้วยไบอันก็ยังคงไม่เชื่อเมียว่าในห้องใต้ดินนั้นมีบางอย่างแปลกๆอยู่ทั้งๆที่เธอยืนยันเสียงแข็งว่าประวัติของบ้านหลังนี้มันแปลกๆทุกคนนะหายตัวไปกันหมดยกเว้นลูกสาวของครอบครัวนั้นในวันต่อมาค่ะคีร่าก็นำสมการไปให้กับดอกเตอร์เฟนเนสนักเชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์ช่วยดูว่ามันคืออะไรกันแน่แล้วเมื่อเธอกลับมาถึงบ้านด็อกเตอร์ก็โทรมาหาเธอแล้วก็บอกว่าเมื่อกี้เขาเนี่ยพยายามโทรหาเธอแต่ปลายสายน่ะไม่ยอมพูดอะไรเลยเอาแต่นับตัวเลขสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเขาไม่รู้ว่าเธอโอเคไหมทำเอาคีร่าที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ย stun ไปสามวิเลยค่ะเพราะเธอเนี่ยเพิ่งจะซื้อมือถือเครื่องใหม่มาเธอพยายามจะบอกเรื่องราวที่เธอพบให้กับไบอันฟังแต่สามีก็ยังคงไม่เชื่อเลยหาว่าเธอน่ะไร้สาระสัญลักษณ์พวกนี้มันก็แค่ของตกแต่งบ้านมันไม่มีความหมายอะไรเลยคีร่าก็เลยโชว์สมการที่พื้นให้กับเขาดูแล้วก็บอกว่าด็อกเตอร์ให้ข้อมูลมาว่าสมการนี้มันเป็นตัวเชื่อมไปอีกมิติหนึ่งแอลลี่น่าจะถูกจับตัวไปเธอขอร้องให้ไบอันเนี่ยช่วยพาลูกสาวเธอกลับมาไบอันที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งหัวร้อนมากขึ้นทางด้านสตีฟขณะที่นั่งเล่นเกมอยู่ประตูหลังกำแพงก็เปิดออกเสียงคนนับเลขก็ดังแว่วออกมาจนทำให้ต้องลุกขึ้นไปดูจู่ๆมีหญิงคนหนึ่งร่างกายขาวซีดโผล่มาจากความมืดช้าๆสตีฟตกใจมากก็เรียกร้องพ่อแม่สุดเสียงเขาบอกไปว่ามีใครบางคนที่ดูเหมือนกับแอลลี่มากๆออกมาจากห้องนั้นไบอันก็เลยเก็บโทรศัพท์ของแอลลี่ที่หล่นที่พื้นได้ตอนนี้เขาน่ะก็เริ่มเชื่อเมียแล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างจริงๆคีล่าก็ตามสืบจนพบกับตัวของโรสลูกสาวของเจ้าของบ้านคนก่อนที่รอดชีวิตเพียงคนเดียวเธอก็เล่าให้ฟังว่าพ่อของเธอนั้นเป็นคนที่นำพาเลเวียอาธานมาสู่โลกนี้พ่อของเธอนั้นได้คิดค้นแล้วก็หาวิธีจนสามารถนำมันมาจากโลกแห่งความมืดได้สำเร็จร่างจริงของมันไม่ใช่ร่างนี้มันมีร่างอื่นอีกโรสก็เลยเตือนคีร่าอีกอย่างว่ามันไม่ใช่แค่ในห้องใต้ดินแต่มันคือทั้งบ้านหลังนั้นเมื่อคีร่ากลับมาถึงบ้านไบอันก็เลยโชว์ให้เธอดูว่าสัญลักษณ์แปลกๆพวกนั้นพอเอามาเรียงกันมันเป็นสัญลักษณ์ของชาวฮีบรู และนี่ก็คือปีศาจบาโฟเมตร่างที่แท้จริงของลีเวียอาธาน ขณะเดียวกันสตีฟที่กำลังเล่นโดรนอยู่จู่ๆเครื่องมันก็ดับ แล้วมันก็ติดขึ้นมาใหม่ มันบินลงไปที่ห้องใต้ดินเอง สตีฟก็เลยเดินตามไปเพื่อที่จะไปเอาโดรน จนกระทั่งเขาก็ได้เจอกับบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัว หนุ่มน้อยก็เรียกพ่อแม่ลั่นบ้าน ทันใดนั้นไฟทางบ้านก็ดับลง คีร่าแล้วก็ไบอันได้วิ่งตามหาตัวลูกชายอยู่ทั่วบ้าน จนพบว่าสตีฟนั้นกำลังเดินละเมอ เหม่อลอยนับเลขอยู่ และตัวของหนุ่มน้อยก็ร้อนเหมือนกับไฟ ต่อมาไบอันก็วิ่งไปเอาน้ำมาให้ลูกชาย เพื่อบรรเทาความร้อน คีร่าตกใจมากเมื่อเธอพบว่าที่ตัวของสตีฟนั้นมีสัญลักษณ์ดาวประทับไว้ จากนั้นทั้งสตีฟและไบอันก็เริ่มนับถอยหลัง คีร่าก็เลยพยายามเรียกสติผัวให้กลับมา เมื่อเขานับถอยหลังถึงศูนย์ เขาก็เงยหน้าขึ้นแล้วก็บอกว่ามันอยู่ที่นี่แล้ว เสียงฝีเท้าของปีศาจนั่นมาจากทางห้องใต้ดิน คีร่าก็รีบหาที่ซ่อนตัว และแล้วเธอก็เจอกับบาโฟเมตปีศาจร้าย เธอก็เลยวิ่งหนีมันไปที่ห้องใต้ดิน แล้วก็พบว่าบันไดนั่นจากที่มีเพียงแค่สิบขั้น มันได้เพิ่มขึ้นมาทอดเป็นทางยาวลงไป ปีศาจก็ตามไล่หลังมา คีร่าไม่มีทางเลือก เธอวิ่งไปตามทางจนเจอกับอุโมงค์หนึ่ง ในทางเนี่ยก็เต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากที่เดินนับเลขไปเรื่อยๆ แบบเลื่อนลอยไร้สติ คีร่าคิดว่าลูกของเธออยู่ที่นี่แน่นอน เธอพยายามที่จะมองหาลูกสาวแต่ก็ไม่เจอ จนกระทั่งเธอได้เห็นรอยสักที่ข้อเท้า เธอก็เลยรีบพาลูกสาวเดินกลับมาตามทาง ซึ่งแอลลี่ก็เดินแบบเฉื่อยชาเลื่อนลอยไร้สติขณะที่คีร่านั้นกำลังจะเปิดประตูบานแรก มือของปีศาจบาโฟเมตก็ได้ตามมาดันเอาไว้ คีร่าก็เลยใช้ไฟฉายที่อยู่ในมือ ทุบไปที่มือของปีศาจอย่างสุดแรง จนไฟฉายหล่นลงไป คีร่าพาลูกสาวของเธอขึ้นมาข้างบนบ้าน แล้วก็ปิดล็อกประตูไว้เหมือนเดิม พร้อมตะโกนด่าปีศาจว่าอย่ามายุ่งกับครอบครัวของฉัน ต่อมาแอลลี่ก็ได้สติขึ้น สตีฟแล้วก็ไบอันก็เช่นกัน ทุกคนตื่นจากภวังค์คีร่าบอกกับทุกคนว่าเราต้องรีบหนีออกไปจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุด แต่จู่ๆเธอนั้นก็เหลือบไปเห็นไฟฉายที่ทำหล่นไว้ในห้องใต้ดิน แล้วมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงล่ะ เธอก็เลยทำใจกล้าไปเปิดประตูออกไป แล้วก็พบว่าหน้าบ้านของเธอนั้นกลายเป็นบันไดทอดยาวสุดลูกหูลูกตา แอลลี่ สตีฟ แล้วก็ไบอัน เริ่มตกอยู่ในภวังค์อีกครั้ง จากนั้นก็นับเลขต่อ ดูเหมือนว่าภารกิจของคีร่าน่าจะล้มเหลวแล้ว คีร่ารู้ตัวว่าทุกคนรวมทั้งตัวเธอเนี่ยถูกขังอยู่ในอีกมิติหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ฉากสุดท้ายค่ะก็กลายเป็นบ้านหลังนี้ที่อยู่ในอีกมิติหนึ่ง หรืออยู่ในนรกนั่นเอง แล้วเรื่องราวในหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ ถือว่าเป็นหนังสยองขวัญที่ถ่ายทอดเรื่องราวความโศกเศร้าและหลายๆอย่าง พร้อมกับปริศนาแล้วก็เรื่องราวที่น่าติดตามว่าเด็กสาวเนี่ยหายไปได้ยังไง รวมถึงมีการหยิบยกตำนานอย่างปีศาจบาโฟเมตแล้วก็เลเวียอาชานมาใช้กับหนังเรื่องนี้ด้วยทำให้หนังเนี่ยน่าค้นหายิ่งขึ้นไปอีก ก่อนจะไปฝากทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ